สวัสดีค่ะ พบกับหญิงที่ อีซูซุสยามซิตี้สาขาบางใหญ่นะคะ วันนี้หญิงจะพาทุกคนไปดูหญิงส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ รุ่น Highlander หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ZP คันนี้เลยค่ะ ตามหญิงมากันเลยค่ะ แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ที่บ้านลูกค้า เดี๋ยววันนี้พาไปเจอเจ้าของรถกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อันนี้ตัวนี้รถคันนี้เป็นตัวท็อปเลยเนาะพี่ใช้เงินออกรถไม่เยอะเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะรับรถไปแล้ว
อ๋อรถสวยมากค่ะแล้วก็น้องหญิงก็บริการดีมากค่ะ
สวยมากเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะใช้เงินออกรถ
<laughs> แล้วก็ใช้เงินค่ะใช้เงินออกรถหลักหมื่นเองค่ะ
น้อยแล้วก็ผ่อนสบายสบายเนาะพี่เนาะจ้า
ค่ะ ค่ะผ่อนสบาย